นี่ไหมคะแม่ค้าไก่ทอดที่ก็ว่าเลยว่าเพื่อน อืมฉันเอาขอไก่สักแปดอันนะคะขอไก่แปดอัน เอาโครงช่องโครงค่ะ ขาช่องโครงขอไก่แปดอันค่ะ อะไรนะคะ อ๋อไม่ต้องซับค่ะไม่ต้องซับ ใส่มาดังดุนเลยค่ะ ใส่มาดังดุนเลยซับทำไรอ่ะ ขานั้นแหละ เอาแปดคอนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะช่องโครงโครงอะไรนะคะสี่ทิป โครงสี่ทิปเอาช่องโครงค่ะ อืม อะไรนะคะ มาแมวกินได้หลายวันไม่ค่ะไม่ได้ซื้อไปให้มากับแมว ซื้อไปกินเองนี่ ลูกที่เดินกันหลายคนปู้อะไรกินไป ค่ะ นั่นเลย ใจอย่าจน ซื้อ โครงไก่ซื้อคอไก่ถึงจะต้องคิดแบบเอาไปให้มากับแมวล่ะ คนก็กินเองได้ เออ ใครอยู่ข้องแป้งขาแรงมันทุก เอาไปกินเองนี่ไม่ได้เอาไปให้มากับแมวคนนี่กินฉันนี่กินกับลูกค่ะจนถอดโครงถอดคอจนถอดไว้มากับแมวชื่อ เออฉันก็ต้องถอดไอ้คนและชื่อมาแมวชื่อไม่ได้หรอกฉันกินเลือดแต่ลูกขอให้มาให้แมว คนต้องกินก่อนเลย กินต่างพูดต่างลูกเลือดแต่ลูกขอให้มาให้แมวค่ะ ค่ะใส่มาเลยค่ะใส่มาเลย